ทำไมมีอันนี้มาติดนี่
อะไร
เนี่ย
หีเช็ดเมื่อไหร่
โอ้เห็นไหมกัดดีไหม
โอ้ย ผม ถ้าแห้งมันเช็ดไม่ออก
ของแท้เลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู
การล้างคราบปูน
วิธีล้าง คราบปูนนะครับ ของอพี่ตีครับแกแนะนำมาครับ ดูเขาเขาล้างกันยังไง เขาใช้เป็ดเนี่ย โอ้
นี่เห็นนะมันกัดจน
โอ้มันกัดเลยเนาะยี่ห้ออื่นมันล้างออกไหมพี่
ไม่ครับ
นี่
ปิดกาบกาบ
มันเล่นตารถ
ต้องเป็ดอย่างเดียว
ครับรถช่างโอว่าที่ไปทุกอะเห็นมาสภาพ
อืม
ทั้งคัน
โอ้
ผมหมดเป็ดเป็นลัง
อู้
สะอาดกิ๊บ
หมดเป็ดเป็นลังเลย แล้วแล้วมันล้างคราบจาระบีออกไหมเป็ด
ไม่ครับ
ไม่ออก
ครับ
โอ้ มันออกแต่คราบปูน
ถ้าออกแต่คราบปูน
พอนั่นแล้วก็เอาไอ้ผ้าขัด ดูมันกัดสภาพปูนเลยอะ
อืม
มันกัดขาวเลย เดี๋ยวมันก็ร่อน
อ๋อ มันกัดจนเปื่อยใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวมันก็เปื่อย
โอ้ อืม นี่
ผมได้มาจากแฟนผม แฟนผมเขาเคยอยู่ ไอ้โรงปูนไง
นี่
ครับ ว่าถ้าไม่น้ำยาล้างก็เผ็ดน้ำยาล้างมันก็โซดาไฟนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ผสมน้ำ
นี่เอาอะไรมาขัดนี่ แปรงลวด
แปรงไอ้นี่ก็ได้นี่นี่ แกจะให้นี่ตักน้ำได้ขัดเลยนี่
อ๋อฟอยล์นี่
หลุดเดี๋ยวนี้แหละ
เก เก
ขัดเลยวะ
ครับ ได้เลยนี่ขัดตามได้เลย
ฮะ
เราไม่เอาแฟบมา
พี่ตี
ครับ
เนี่ยไอ้ท่อแกอยู่ตรงเนี้ยแกจะให้แบบไหนก็ไม่รู้นี่ท่อพีซีอ่ะ
เอาแฟบมาไป
อืมแกให้ขุดออกบ่
แล้วพอเรางัดโตไปงัดอะไรมันหักไง
อืม
ว่างัดไอ้ตอใหญ่ๆนู่นน่ะ
อืม
เอาก็ยากอะไร ก็ขุดใส่ใหม่ก็ได้ตัว
แก
อืม
ไม่ขุดใส่ใหม่แล้วแกจะเอาไอ้ท่อเก่าแกว่างั้นบอกให้ขุดใส่ไหมแกว่าหึเอาท่อเก่าแกว่า
ท่อเก่ามันยาก
นั่นแล้วว่างั้นแล้วแกว่าก็นู่นได้ท่อซื้อมาแล้วหนู
แล้วคันนู้นรอเขายกกระท่อมนั่นออก
ครับ
แล้วก็ไปต่อ
นั่นแหละ
ไปต่อ
แล้วก็เดินไปลุยไอ้ตรงนั่นแหละไอ้นิดนึงนั่นแหละ
นี่ตอนนี้ก็ปัดปัดเลยนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยข้างๆนั่นน่ะ เอามือเอื้อมมาดึงดึง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวล้มต้นนั้นล้มต้นยางนี่
ต้นไหน ต้นยางน้อยนะ
ต้นยางน้อยสองต้นแล้วก็ต้นไอ้นี่ ได้ เนี่ย ได้อีกนิดหนึ่งไปถึงสะพานนู่นแหละ
ตามหลักที่จริงถ้ารอรอ รอรับจากผมนี่เหมาะเลยนะนี่เนาะ
หืม
ไหน
รอกอไผ่ไอ้สองกอเนี่ย
เออ
ผมจะเอามาไว้เนี่ยมันยาก
อืมเกไม่ให้ไว้
อืม
แล้วจะนั่น
ไฟนู่นเลย
นอกจากเรา
ไง
ผมขุดปุ๊บแล้วผมก็ดันไปนั่นคันนั้นก็
เออ
เอาข้ามทิ้งไปเลย
มัน
ใช่
นั่นอยู่ ก็ทำยังไงก็เสร็จไปแล้วเหรอ
เอาพี่ก็เดินมาใหม่มา
แต่มันเดินมาได้
เดินมาก็เละตุ้มเป๊ะ
เอาก็เดินมาก็แค่ตรงนี้เองเนี่ย แค่ตรงนั้นอ่ะ ดึงกอไผ่ไปพี่ก็
อ๋อครับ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 ได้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 
ค่อย ค่อยเก็บกลับไป
ได้ได้
เข้าใจไหมครับ
ครับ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 ได้ครับ
ทำไมต้องให้ผมบอกอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ได้ได้ได้
ฮะ
ก็คนมันไม่มีฝีมือ คนมันไม่เก่ง
ยี
ก็ต้องมีคนบอกมีคนคอยแนะนำกันแหละ
่
ต้องมีคนสอน
ระดับ
ใช่ไหมพี่ตี
เนาะไม่
ระดับอาจารย์
ไม่สอนจะทำพลาดได้ไง
เออ
ขับรถมายี่สิบกว่าปี
นั่นแหละ
นี่ <coughs> ให้ FC เขาว่าได้ยังไง
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยทำให้ทำให้คนชมก็ได้ทำให้คนด่าก็ได้เนี่ยเนี่ยไม่คนคนเดียวเนี่ย
ฮะ เดี๋ยว พี่ตีพี่ตี พี่ตีขับรถมากี่ปีแล้ว
ผมโอ้
ฮะ
นับไม่ถูกแล้วครับ
สามสิบปีแล้ว
นับตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมขับตั้งแต่ผมเรียนอยู่ป .4
ปสี่
นั่นเยอะ
ครับ
ตอนตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่
กว่าผมอีก ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
พี่ชายล่ะ
ผมไอ้สี่สิบเก้าย่างห้าสิบ
โอ้
ไปเอาไปไอ้นั่นมาทุงเลย
ใส่อีกไหมใส่เป็ดอีกไหม
เอานั่นมาขัดรอบนี่ครับแล้วก็ขีดเป็ด
พี่ตีแกประสบการณ์เพียบไม่ต้องห่วง
อืมไม้เป็ดกับกาบ
นี่อยู่นี่
รอสนาตึบเลยเนาะ
ชาย เอาเป็ดให้หน่อย
หนาไหมเรา
เปิดดิ
เลยเลยอย่างนี้มัน
ดูมันให้มันกัดก่อนว่าดูมันออกขาวๆหนูไอตอนเราล้างน้ำเหมือนกับล้างมันออก
อืม อืมนี่นี่มาคัดนี่ก่อนเรานี่ บางนี่
อืม
นี่ข้างบนนี่ โอ้โห
หลวงพ่อยิ้มเลย
หลวงพ่อยิ้มเลย
นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
หลวงพ่อบอกว่าอุ้ยโล่งแล้วได้ทางเดินอีกว่า
อืม
เดี๋ยวมันแห้งครับ
อืม
พอตอนมันแห้งปุ๊บจะสบายเลยว่ะอืม
ติดต่องานหลวงพ่อไว้ด้วย
ติดต่ออะไรอ่ะ
งานอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเผื่อหลวงพ่ออยากขุดอยากจกเนาะ อืม
อ๋อ นี่นะเอาต้นไผ่นี่นะ
เออ เผื่อหลวงพ่ออยากจกอยากขุด
ต้นไผ่ ไม้ต้นไผ่เวลาใครไอ้นั่นจะได้ ไอ้นั่นจะได้ทำจังหันมาพระ
อยากจกเมื่อไหร่ก็โทรมา
อะไรซีซีฮะแปดซีซีป่ะ
ออกแล้วนี่
โอ้
ละลายไง
ใช่ไหมแปดซีซีป่ะ
หืม
อยากจบเมื่อใดก็โทรมาแปดซีซีป่ะ
อืม ออกไหม
อ๋อถ้าเอาเหล็กขูด
อืมไม่มันโดนหน่อยๆ มันก็ขึ้นเป็นในแบบนี้เลยนี่
อ๋อ มันลายเลยเนาะ
ครับ
อืม
เนี่ย เห็นแล้วเนี่ยมันพองหมดเลยนี่
ครับ เอาเอา
เอาเอาเอาลุยโคลนเอาเอา
เอา เอา เอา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  ไม่ต้องห่วงครับ
แปลงลวดนะ
เอาจะเอาเงินล้านมาเสริมทัพ
ต้องแปลงลวดนะเนาะ
ครับ
เนี่ย
แรงรวดแล้วถึงจะ
หืม
ออกยาก
ผมก็เลย
ไอ้นี่มันหนาเกิน
ไม่ต้องไม่ต้องแปลงลวดเนาะ
อืม
กลัวเซลจมูก
แต่ถ้าดิบๆนี่เอาไม่ออกเลยนะนี่ ผมกล้าท้าประกันเลย
นี่นะ
ดิบๆเอาไม่ออกเลยนี่
แข็งบ่
โอ้โหผมล่อมาสักคันนั้นจนผมรู้เรื่องเลยอะ
บ่
รถซื้อมาเท่าไหร่เองคันนั้นล้านสองวะ
อืม
มาทำงานอยู่สองปีขายไปล้านสี่
ได้กำไรกันเนาะ โอ้
ซื้อมาล้านสองทำงานสองปีขายล้านสี่
อ๋อ อืม
โอ้
ไม่รู้ขาดทุนหรือกำไร
ได้ได้ได้กำไรทั้งงานได้กำไรทั้ง
โอ้มันกัดอยู่ด้วยล่ะ นี่
เงิน
มันกัดออกอยู่แล้ว
โอ้ผมกลับบ้านก่อนจะไป
ได้
เตรียม
ครับ
ไปดู
หอยแกงเจียว
กลับมาตอนไหนนี่
ตอนเช้า
เดี๋ยว ผมก็มาบางที่มาเช้าเลยครับ
ครับครับ
คอยขัดหม้อนะ
ได้หน่อไม้ไปหลาย
อย่าลืมหน่อไม้เด้อ
นั่นอยู่ ไม่ลืม ไม่ลืม เดี๋ยวยกใส่ให้ บางเองหลังปีชนาม
อืม
ปี
พี่ตีนะ
หน่อย
เป็นรถมึงเลย
หืม
เป็นอะไร
อะไรนะ
อะไร
ฉีดไว้อีกเหรอ ฉีดอีกให้มันกัด อ้าวนี่นอนเฝ้ารถอยู่นี่ป่ะเอ้ยอยู่นี่ได้ไม่ต้องไปแล้ว นอนเฝ้ารถอยู่นี่แหละ นี่นี่ชายมันฉีดคะแนนนี่
แต่กำลังสกอเลยเจอจมูก้
โอ บะเค็ดตี
จมูก
กับกาบเอง
เนาะเนาะอามเนาะ
สมพ่อแต่จะเลี้ยงห้องน้ำตัวสะอาดกันเถอะ
อืม
แต่ยืนเองแต่เลี้ยงห้องน้ำคุณเองได้แต่นี่
ดูดูอะเออ มันเปื่อยเลยดิมันเปื่อยเลยดิมันเปื่อยเลยดิสุดยอดเลยอะนี่
อ่าสิตี
อะไรนะ
ตี
เป็นไร
ถ้าเสียจะให้มาอยู่ประจำเลยอะกล้าจ้างไหมอะ
กลัวอะไร
อืมโอ้กะทาไอ้หนูออยเจริญเนอะ
ฮะ
ซีโอออยเจริญเนอะ
เสียโอเนาะ
อืมซีโอจ่ายเป็นเงินเดือนแต่ไอ้หนูฮะแบบให้ ไม่มีงานก็จ่ายเงินเดือนอะ
อืมเก็บตังค์เยอะเนาะ
อืมก็ก็บานประเคอนุพองนอนดิ
อืม
บานประเคก็บานกาเธอใจผองก็คือตูมันนู่โอ้ย
เจ๋วเลย
มัดตุบัดจุตีเนย
หมดแล้ววะ
หน่อยหนูไป
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวให้มันเปื่อยมันกัดมัน เดี๋ยวให้ถูสมน้ำแฟบไปเลยเหรอ ใส่แฟบไปเลย เดี๋ยวให้มันกัดสักหน่อยค่อยถู ใส่เยอะหน่อย พอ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 อู้กลิ่นแรงใช่วะ ยืนไม่ได้เลยอะ
เออกลิ่นคือธรรมดาไปเจ้าฮาเวียเกิดนู่หวยหนอ
อู้ โคตรแรงเลยกลิ่นได้ดูข่าวที่เขากินมันกินไปแล้วเป็นไง
นี่ละลอยบัวเวนเงือมัน
นี่นะ
หน่อยนี่อันนี้นะเปียเองเวียบดัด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 พอตาดาเลงยุเองจูด
เอาชุบเรา นี่เช้าเราโยมมันจูนเจาะมาแต่
เวเจงมัน เวเจงมัน
กระโตบเนาะ
បើវាតួ ស្ងួតปั๊บវារឹងវាកើតរឹងកើតน้ำปูนมันเช็ดไม่ออก
ด่านี่ เอาจูดมือ ออกไหม
វាអុយវាកាត់សិនហើយណោះ
เออ
កាត់នេះវា អេដល់ទៅ នេះឯងគួយជូតទៅវាក៏ចេញ
ให้มันกัดก่อน มันกัดอยู่นี่แหละทีนี้ครับ ได้ความรู้ครับสำหรับท่านใดที่คาบปูนติดฝังแน่นเยอะๆครับ ซื้อเป็ดมาสักสองสามขวดนะครับ จัดการเลย
ออก
ลำเลยนะครับ
ออกไหมแล้ว
อืม
ออก
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม
ไอ้ได้ความรู้จากน้ำมันพืชตีสลัก
อืม
วันนี้ก็มาได้เป็ดล้างคราบปูน
ผมว่าจะโชว์แล้วอะขี้เกียจโชว์
โชว์แบบไหน
ว่าจะเอาน้ำมันพืชเทใส่ในเครื่อง
เครื่องไหน
เครื่องยนต์อะ
อ๋อ
ครับ
มันก็ลื่นเหมือนกันกับน้ำมันเครื่องเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ มันใช้ได้ไหม
มันได้แต่มันไม่ทนเหมือนน้ำมันเครื่องเนาะ
อ๋อ มันไม่ทนความร้อนเนาะ
นั่นแหละ
มันจะเหลวกลายเป็นน้ำ
ใช่นู่นออกแล้ว เหลาออกหมดเลย
ไม่ ผมว่าจะเอาไอ้
อะไร
ขวดเปล่าน้ำมันพืชมา แล้วก็เทน้ำมันเครื่องใส่ในขวดนั่นแหละ
อ๋อ
เข้าใจไหม เออ แล้วก็เอาไปเทตอนถ่ายน้ำมันเครื่องอะ
โกหกโอ้ดูล็อกเราโกหกเขาใช่ไหม
ไปก็เลยไม่กล้าทำเดี๋ยวคนเอาไปทำตามอีก
เอ้ยพังรถเลย
เฮ้ยทำไมมันใส่น้ำมันพืชได้วะ
เดี๋ยวพังรถเขาหมด
เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันพืชไปใส่ <laughs> ตายห่าเลย
เอ้า มันมัน แต่ถ้าเป็นน้ำมันได้
เออ
เป็นน้ำมันติด
อืม
ติดให้ให้ให้เครื่องรถมันติดนะ
ครับ
ได้แต่ควันมันดำ
อื
นั่นแหละ
มควันมันดำใช่ไหม
ใช่
ออกไหมเหรอเออ ออกอยู่นี่ล่ะเจ๋วเลย